ผมกำลังเก็บเบ็ดกลับแล้วผมเนี่ย เก็บยังไม่ทันหมดเลยผมเนี่ยดูแล้วผม <laughs> ดูเนี่ย ดึงยวบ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 เฉย โอ้มากินทีหลังเฉยเลยครับผมเนี่ย <coughs> ถอดคันนะ นี่นะครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม อุ้ยเอาเรื่องครับผมตัวนี้ครึ่งโลได้ผมเนี่ยนั่นนะนั่นนะนั่นนะ อย่า วันนี้มีสวิงมาแล้วนะครับผมโอ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับผมโอ้ เอาได้เรื่องอยู่อย่างนี้ได้เรื่องอยู่นี่ครับ อ่า วันนี้ผมเอาสวิงมาแล้วนะครับผมเนี่ย <laughs> ตักเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้รับชมด้วยนะ ก็ วันนี้ผมพามาใส่เบ็ดคันผมก็ เป็นเบ็ดคันนะผมเนี่ย เบ็ดคันเหยื่อทากลิ้นหมานะผม เหยื่อทากนี่ฮะ นี่นะครับผม ก็หมายนี้จะเป็นหมายอยู่หน้าฝายผมพอดีนะผมเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้น้ำลงไปหน่อยนะครับผมก็ค่อนข้างที่ว่า เบาลงไปแล้วฮะตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมมาใส่ ตรงนี้สักประมาณสักอืม เดี๋ยวผมจะใส่ริมๆครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผมว่าจะลงตรงไหนบ้างนะผม เหยื่อทากลิ้นหมานะ นี่นะครับผมก็ตรงนี้เป็นฝายนะผมเนี่ยผมก็จะมาลงอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมจะมาลงอยู่ตรงเลาะริมๆนี้ครับผมเนี่ย ผมว่าน่าจะมีปลาเขาเข้ามาซุกกันอยู่แถวๆนี้กันบ้างนะผมเนี่ย นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้สักประมาณสักสองคำหลังนะผมผมจะลงให้รับชมนะผมแล้วเดี๋ยวผมจะขอใส่เองนะครับผม โอเคฮะ เพราะผมว่าปลามันก็น่าจะมาอยู่เนี่ยผมเพราะว่าแมคโครเขามาลือไว้นะฮะ พอแมคโครเขามาลือไว้แล้วทีเนี้ยเขาเอาพวก พวกกอไผ่พวกอะไรฮะมาอัดไว้ตรงเนี้ยเต็มเลยอะ ปลาน่าปลาน่าจะมาเลาะอยู่อยู่แถวนี้ครับผมเนี่ยแล้วก็อยู่แถวตรงหน้าฝายด้วยครับผม โอ้โหจะลงได้ไหมเนาะ <laughs> ค่อนข้างจะลงยากนะดูผมนี่ครับมีแต่นี้เลยนะไม้ทั้งนั้นเลยนะ แต่ปลาอะไรอยู่ตรงนี้แถวๆนี้แน่นอนนะผม ผมว่าหมายตรงนี้มันน่าจะมีปลาปลาช่อนมันมีมาอยู่แน่ๆครับผมตรงนี้ฮะ มีแน่ๆนอนอยู่แล้วล่ะ จะลงสักตรงนี้สักหลังก่อน เบ็ดไม่ได้เปลี่ยนมา กลัวกินแล้วไม่ค่อยชัวร์เลยผมเนี่ย นะนี่นะ ดูมันจะมีหินหรือเปล่าตรงเนี้ย ไม่เคยลงเลยนะ ไม่มีหินนะมีแต่ดินนะผมแจ๋วอย่างเงี้ย เอา ปัญหามันจะได้เรื่องได้ความแค่ไหนแค่นั้นนะ อ่ะโอเคผมลงให้รับชมแค่หลังเดียวแล้วผมเพราะมันค่อนข้างที่ว่าจะลงยากครับมันไม่โล่งครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาที่ลงแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีนะครับผมโอเคครับ ก็สวัสดีบรรยากาศยามเช้านะครับผม ก็ ตรงนี้เป็นบรรยากาศของหน้าฝายนะผมเมื่อวานนี้ผมลงเบ็ดไปหน้าฝาย <laughs> ไม่มีเลยสักตัวเลยครับผม <laughs> ไม่มีติดเลยฮะมีกินอยู่ครับผมแต่ดิ้นหลุดนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนที่เหลือนะผมเพราะหน้าฝายนี่ผมว่าน่าจะมีเป็นพวกปลากินเนื้อมาอยู่ค่อนข้างเยอะปลาช่อนเขาคงจะไม่ค่อยมาอยู่กันนะฮะ จะเป็นพวกปลาขาวปลาอะไรพวกนี้พวกนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่า จะมีกันบ้างไหมนะครับผม ก็ผมก็ดูมาบ้างแล้วนะผมนี่เก็บเบ็ดตรงหน้าฝายมาผมเนี่ย ไม่มีติดเลยผมมีติดอยู่ฮะแต่ว่าพันเป็นเกลียวคือหลุดแล้วผม <laughs> ตัวเบ็ดชุดนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยผมเนี่ยมันเลยติดแล้วมันเลยคมไม่ค่อยดีอะไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะมีกันอีกหรือเปล่าเบ็ดผมมีอยู่แค่ยี่สิบสามหลังผมมันเริ่มหักไป เริ่มหักบ้างอะไรบ้างครับผม ปักไม่เหลือแล้วผมเนี่ยเหลือน้อยแล้วผม ไปฮะเช้านี้เดี๋ยวดูด้วยกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม เนี่ยนะครับผมตรงนี้เป็นคลองย่อยเข้าไปนะ ตรงนี้เป็นคลองหลักนะฮะ เป็นคลองหลัก ตรงนี้น้ำมันไม่ไหลครับผมเนี่ยคลองนี้นะฮะตรงนี้น้ำมันไม่ไหลเลยปลาเขาจะมาอยู่กันแถวนี้นะฮะ ผมปักไว้ริมนี้ผมเนี่ยริมนี้กับริมนี้นะฮะ นี่ครับผมนะหลังนั้นมีอาการนะผมนะฮะเดี๋ยวดูด้วยกันเลย หลังนี้นะผม แลแปลกๆแลคันเปียกๆนะครับผม เป็นยังไง นี่นะ ท่านผู้ชมมองเห็นกันไหมเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับผมโอ้ เอาได้เรื่องอยู่อย่างนี้ได้เรื่องอยู่นี่ครับ เดี๋ยวลองดูหลังนี้นะผม ยังไงครับ เอ้ยมีตัวมีตัวครับผมนี่ครับ เอาเดี๋ยว เคลียร์ยากนะผม ไหนครับไหนครับอุ้ยตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ อ่า วันนี้ผมเอาสวิงมาแล้วนะครับผมเนี่ย <laughs> ปักเลยนะครับผม อืม ไหน นี่ครับผมอ่า ปลอดภัยแน่นอนอย่างนี้ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้โห ปักแน่น อ่านี่นะครับผมแต้มแรก แต้มแรกค่ำคืนนี้นะผมโอ้ สวยอยู่ครับผมสวยอยู่สวยอยู่ ตัวนี้ประมาณสักสามขีดนะผมเนี่ย อ่ะโอเคไปฮะดูกันต่อ หลังนู้นก็แลมีอาการนะครับผมเนี่ยฮะ แลดึงยุบยวบอยู่ครับผมดูเลย เป็นยังไง และคันเปียกๆเลยครับผมเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมเนี่ย ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยอ่าได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นครับผมได้ลุ้น ยังไงครับยังไงครับ ไหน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  ไหน ไหนขอชมครับผมโอ้ยนี่ครับผมนี่ครับผม อ้าว เอ้ยอ้าวดึงดึงเอาดึงดึงดึงเข้าไปดึงเข้าไป อ้าว ได้ลุ้นครับผมได้ลุ้นได้ลุ้นครับผม โอ้โหเรือกันเนาะ มันไม่อยู่นิ่งครับผมเนี่ย เหนียวเลยนะ เอา อ่า นี่นะครับผม อ่าแต้มที่สองนะผม หลังนี้ไม่ต้องกลัวหลุดนะผมซัดกลืนเข้าไปเลยฮะอ้าวโอเคเราไปดูกันต่อ มาสองแต้มสองแต้มแล้ว หมดแต่หลังนู้นมีอาการนะครับผมไปดูด้วยกัน หลังไหนไม่โดนผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะผมเนี่ยอย่างเงี้ยผมหลังนี้ก็ไม่โดนนะ จะถ่ายหลังที่ มีอาการให้รับชมอย่างเดียวนะผม หลังนี้เนี่ยครับผม หลังนี้แลมีอาการอยู่ก็คันยังเปียกอยู่เลยอ้าว เป็นไงดิ้นไหมครับดิ้นไหมครับ ไหนดูสิ นั่น <laughs> อะไรครับผมเอ้าปลาเนื้ออ่อน อ่าปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนนะผมนี่ครับโอ้ นะนั่นแน่นั่นแน่ โอ้ ปลาเนื้ออ่อน มันกินแล้วมันชอบหลุดนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปักดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนี่แหละ อ่า โอ้โห แน่นตึ๊บ อ่า นี่ฮะแต้มที่สามผม <laughs> หลักฐานที่คาปากกันเลยผมเนี่ยทากครับผม <laughs> อ่ะ โอ้วันนี้ก็ หมดแล้วครับผมเนี่ย โอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนมันตกครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายออกมาถ่ายให้รับชมครับผมมันหลุดไปหลายตัวเลยนะฮะนี่ฮะ อ่ะนี่นะครับ ผลงานเช้านี้นะผมได้อยู่สามตัวผมมีหลุดอยู่หลายตัวนะครับผมเนี่ยที่ผมดูดูผมแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้รับชมนะ อ่ะโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆแล้วครับสวัสดีครับผม ผมกำลังเก็บเบ็ดกลับครับผมเนี่ย เก็บยังไม่ทันหมดเลยครับผมเนี่ยดูนะผม <laughs> ดูเนี่ยดึงยวบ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 เฉย โอ้มากินทีหลังเฉยเลยครับผมเนี่ย เมื่อเช้าผมพายดูยังไม่มีติดนะผมเนี่ยเอ้ามีตัวเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูด้วยกันฮะ ตัวใหญ่ขนาดไหนนะผม <laughs> มากินตอนช่วงทีหลังครับผมเนี่ยมากินตอนช่วงเช้าผมเนี่ย กำลังไล่เก็บเบ็ดนะผมเดี๋ยวดูด้วยกันเลยฮะ เอ๊ยยังไงยังไงไหนเราดูซิขอดูหน่อยครับ ไหนฮะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ แหมมากินทีหลังนะฮะ ดูสิครับ ดึงยวบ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 เลยนะครับผม ไหนผมอุ้ยน่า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  อุ้ยเอาแรงอยู่แรงอยู่เดี๋ยว <coughs> ถอดคันนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นะครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม อุ้ยเอาเรื่องครับผมตัวนี้ครึ่งโลได้ผมเนี่ยนั่นนะนั่นนะนั่นนะ อย่า วันนี้มีสวิงมาแล้วนะครับผมโอ้ย เอา นี่ครับ โอ้ สวยงามสวยงามเลยโอ้นี่ครับผม โอ้ได้ครึ่งโลแล้วผมเนี่ย อ้าว ฟุกเฉยผมเนี่ย มากิน เพิ่งกินใหม่ๆเลยผมเนี่ยดิ้นตุ้ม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 เลยผมอ้าวโอเค